อ้าว ห่างเศร้าและหายโศก เมื่อเรารักโลกกันนะชมสี โลกเรามันร้อนจริงนี่ทุกวันทุกวี่ไม่มีดีเลยคุณเอาเรามาหนุนให้โลกมันเย็นตา แต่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  แต่ตัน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 
ข่าวดีดี
กับพี่คำรณ
ขอบคุณพี่ป้านาอาขอบใจน้องยาการด่าหน้ามน ขอบคุณที่เป็นกันเองครับแฟนแฟนเพลงของผมคำรณ
เก้าอี้มาจากเศษไม้ผสมพลาสติกรีไซเคิล กระถางต้นไม้มาจากยางธรรมชาติผสมพลาสติกรีไซเคิล ผนังมาจากเศษไม้ผสมพลาสติกรีไซเคิล โคมไฟมาจากซีเมนต์ผสมกับยางธรรมชาติ ค่ะ ผนังยางธรรมชาติผสมพลาสติกรีไซเคิล พื้นจากยางธรรมชาติทดแทนยางสังเคราะห์ เศษไม้ผสมพลาสติกรีไซเคิล
วันนี้เป็นวันที่ โลกทั้งโลก ต้องการความเย็น เพราะว่าโลกเราร้อนขึ้นธุรกิจหลายตัวปรับมาสู่จุดหมายปลายทางเดียวกัน คือทำให้ความร้อนหายไป นำกลับมาใช้ใหม่ไม่ใช้ทรัพยากร ธรรมชาติใหม่ๆให้มากขึ้นเพราะจะทำให้เกิดความเดือดร้อนกับโลกของเรา ธุรกิจของ คาเฟ่ อเมซอนซึ่งอยู่ใน OR นะครับ ซึ่งรู้กันว่าในนามของปตท.นี่แหละ ก็เป็นอีกตัวหนึ่งซึ่งวันนี้ปรับเปลี่ยนทุกสิ่งอย่าง ที่ใช้อยู่ในโครงสร้างของ Amazon ต้องเรียนถามคุณพรชนกนะครับว่า วันนี้เราได้ทำตรงเนี้ย มาถึงจุดที่พอใจหรือยังแล้วอนาคตจะไปแค่ไหน ครับ
ตอนนี้เราก็ได้มาในจุดที่พอใจแล้วนะคะ แต่ว่าในอนาคตเนี่ยก็จะมีการขยายการลดการใช้ทรัพยากร ธรรมชาติเนี่ย มากยิ่งขึ้นนะคะ แล้วก็จะมุ่งเน้นการนำกลับมาใช้ใหม่นะคะ มุ่งเน้นการ upcycling แล้วก็กลับมาสู่ circular economy มากขึ้นค่ะ
ครับ คือตรงนี้เราที่เราเห็นนี่คือคาเฟ่ อเมซอนและในตัวอื่นๆนะครับที่เราทำได้นี่ทำตลอด
ค่ะ ใช่ค่ะ
เนาะ
แล้วก็เดี๋ยวเราจะมีการขยายสาขาออกไปมากขึ้นค่ะ
ไม่ว่าทั้งในประเทศและก็ต่างประเทศ
ต่างประเทศ ใช่ค่ะ
นะครับ เท่าที่ มีเสียงสะท้อนบ้างไหมครับว่า ผู้รับบริการ เขารับรู้ในสิ่งที่เราทำแล้วเป็นยังไงบ้าง
ลูกค้าก็ให้ความสนใจค่ะ อย่างเช่นพวกโต๊ะเก้าอี้รีไซเคิลพวกนี้ค่ะ
ครับ
บางรายก็ถึงขั้นอยากจะซื้อกลับไปใช้ที่บ้านเลยทีเดียวค่ะ
<laughs> อันนี้ก็ถือว่าเป็นสิ่งดีๆนะครับที่เกิดขึ้นณขณะนี้บนโลกของเรา มันอาจจะเป็นเพียงส่วนเสี้ยวเดียวนะครับที่ OR ที่คาเฟ่ อเมซอนทำอยู่ แต่ว่าทุกภาคส่วนของธุรกิจและทุกคน ของมนุษย์บนโลกนี้นะฮะ ถ้าทำได้ถ้าช่วยกันเนี่ย โลกเรา จะเย็นขึ้น นะครับ
ถูกต้องค่ะ
อันนี้การประชุม G7 G10 G12 อะไรเนี่ย ก็มาสู่สิ่งนี้ทั้งนั้น แล้วอย่างธุรกิจที่เป็นไปณปัจจุบันนี้นะทั่วโลกจับตามองว่าถ้าเป็นธุรกิจที่ทำร้ายโลกเขาไม่รับ
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมฮะ นี่เราเดินตามเทรนด์โลกเลย
ใช่ค่ะและในปีหน้าก็จะมีการขยาย ยิ่งขึ้นไปอีกค่ะ
เราเองเป็นส่วนหนึ่งในองค์กร พอองค์กรธุรกิจของเราเนี่ยเดินในแนวทางนี้ช่วยให้โลกเย็นโลกหายร้อน ภูมิใจไหมครับ
ภูมิใจมากค่ะ <laughs>
<laughs>
คุณคำรณสงสารโลกบ้างไหมคะ
โอ้สงสารมากเลยครับ ถ้าทุกคนร่วมไม้ร่วมมือกันช่วยโลก
โลกของเราจะดูดีขึ้นอีกเยอะ
โลกของเราจะดูดีขึ้นอีกเยอะ มาดูนี่ค่ะเรากำลังช่วยโลก
ครับ โอ้
โอ้ยดีจังเลยค่ะ
<laughs> สุดยอด <laughs> ถือว่าใจบุญ <laughs> ช่วยทั้งโลกเลยนะ
ใช่ค่ะ
โป๊ะเชะ
โดนใจ
โดนใจ
โป๊ะเชะโป๊ะเชะ
โดนใจโดนใจ
โดนใจโดนใจ <laughs> โดนมากไหมครับ
มากเลยค่ะ
ก็ หนึ่งในลูกค้าที่เข้ามาใช้บริการใน Amazon นะครับ ที่มีการปรับเปลี่ยน วัสดุที่เอามาใช้เป็นลักษณะของการรีไซเคิลหลายสิ่งหลายอย่างไม่ว่าจะเป็นเก้าอี้ไม่ว่าจะเป็นกระถางต้นไม้หรือชั้นวางของ เป็นไงครับเขาต้องการทำให้โลกนี้ มันเย็นขึ้น มันไม่ร้อนใช้ทรัพยากรน้อยลง ลูกค้าเป็นไงฮะ
ก็รู้สึกว่าในปัจจุบันนะคะการที่เราจะใช้แบบพวกทรัพยากรธรรมชาติให้ได้ประโยชน์คุ้มค่ามากที่สุดเนี่ยเป็นเรื่องที่สำคัญนะคะเพราะว่าอันเนี้ยอย่างการที่ Amazon ได้เข้ามาทำตรงเนี้ยค่ะก็เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้เหมือนกับเป็นการรักโลกแล้วก็เป็นส่วนหนึ่งที่ช่วยรณรงค์ให้ร้านค้าหรือว่าองค์กรต่างๆค่ะหันมาให้ความสำคัญกับเรื่องนี้มากขึ้นค่ะ
นะครับลูกค้าเข้าใจ คุณพรชนกบอกลูกค้านิดนึงว่าเราทำตรงนี้จุดประสงค์เรานะ
ค่ะ
พูดได้เลยฮะ
ก็คาเฟ่ อเมซอนนะคะก็จะมุ่งมั่นพัฒนา ต่อไปนะคะตามคอนเซปต์ Go Green ของคาเฟ่ อเมซอนนะคะ แล้วก็จะมุ่งเน้นให้ทางลูกค้ามีส่วนร่วม แล้วก็มุ่งเน้นในการรับผิดชอบต่อสังคมนะคะ ยิ่งยิ่งขึ้นไปค่ะทั้ง ตั้งแต่ตอนนี้และในอนาคตต่อไปค่ะ
ต่อไปวันหลังมาเนี่ยฮะ แก้วเนี่ยไม่ต้องทิ้งกินได้ฮะแก้วเนี่ยไม่ต้องทิ้งกินได้ฮะ
อ๋อดีมากเลยค่ะ
<laughs> ไม่มีอะไรซ่อนเร้น <laughs> ทุกสิ่งอย่างทำไปด้วยความรัก นะครับเราใช้ ทรัพยากรจากโลกนี้ มาเยอะแล้ววันนี้เราต้องคืนให้เขาบ้างใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
<laughs>
อันนี้นะคะก็เป็นสินค้าที่เป็นเฟอร์นิเจอร์ค่ะที่ผลิตจากตัวเยื่อกาแฟนะคะของโรงคั่วกาแฟคาเฟ่ อเมซอนค่ะ ตัวเก้าอี้ก็เช่นกันนะคะอันนี้เป็นส่วนผสมที่ได้เกิดจากตัวเยื่อกาแฟค่ะเหมือนกัน ชุดกาแฟชุดนี้นะคะก็ได้มาจากตัวเยื่อกาแฟ ขึ้นรูปเป็นผสมกับให้มันขึ้นรูปเป็นไม้อะค่ะแล้วก็ที่ฐานรองจะเป็นฐานรองตัวแจกันนะคะตัวนี้ก็เป็นเช่นกันค่ะ ทำมาจากตัวเยื่อกาแฟเช่นกันนะคะเฟอร์นิเจอร์เป็นตัวเก้าอี้นะคะที่เกิดจากตัวเยื่อกาแฟผสมกับพลาสติกค่ะขึ้นรูปแล้วก็นำมาสานให้ลักษณะคล้ายกับตะข่ายนะคะทำเป็นตัวเก้าอี้สำหรับนั่งได้ค่ะสำหรับตัวกระถางต้นไม้นะคะอันนี้ทำมาจากขวดนมนะคะขวดนมพลาสติกผสมกับตัวพลาสติกนะคะที่ใช้แล้วขึ้นรูปเป็นตัวกระถาง สำหรับเก้าอี้ตัวนี้นะคะก็เช่นกันค่ะทำมาจากตัวเยื่อกาแฟนะคะผสมกับ เศษไม้นะคะขึ้นรูปเป็นเก้าอี้รับน้ำหนักสามารถรับน้ำหนักได้ คนตัว ใหญ่ก็สามารถนั่งได้นะคะแข็งแรงทนทานค่ะ
Okay.
3ชิ้นนี้นะคะก็คือเป็นกระเป๋านะคะที่เราทำมาจากตัวอลูมิเนียมฟอยล์นะคะถุงกาแฟของเราเนี่ยเองนะคะ จะมี3แบบด้วยกันแบบแรกก็จะเป็นกระเป๋าสำหรับใส่เครื่องสำอางแบบที่2นะคะเป็นกระเป๋าคาดเอวค่ะอันนี้ก็ แบบ วัยรุ่นนิดนึงนะคะก็จะมีช่องข้างหน้าแล้วก็ข้างหลังนะคะที่เอาไว้สำหรับใส่อุปกรณ์ไม่ว่าจะเป็นมือถือ นะคะหรือกระเป๋าสตางค์ก็ได้ได้ทั้งผู้หญิงผู้ชายเหมือนกันนะคะ
Okay.
แบบที่3ค่ะอันนี้ กระเป๋าสะพายข้าง นะคะกระเป๋าคาดอกนะคะตัวนี้นะคะมีความพิเศษตรงที่ตัวสายนะคะทำมาจาก belt ของเครื่องบินนะคะเป็นเศษ belt ค่ะจากโรงงานของเครื่องบิน นะคะแล้วก็ข้างในนะคะซิปก็ป้องกัน น้ำป้องกันฝุ่นเอ้ยไม่ใช่ป้องกันน้ำฝนได้นะคะเป็นซิปปิดค่ะมีช่องใส่เยอะแยะเลยนะคะ ด้านหลังเป็นหนังนะคะ กันน้ำได้ค่ะ
กระเป๋านี้ไม่ธรรมดาครับมันเป็นกระเป๋าเงินกระเป๋าทองเอาลองเปิดดูครับ นี่
มีเงินอยู่ด้วย
<laughs> ใส่ซื้อไปใส่แล้วรวย
ใช่ค่ะใช้แล้วรวยนะคะ
<laughs>
โลกร้อนด้วย
มือเรา
มือเรา
โลกสวยก็ด้วย
มือเรา
มือเรานั่น ไม่ใช่แค่มือนะครับ แขนขาความคิด แล้วก็จิตสำนึกที่เรามีต่อโลกณปัจจุบันนี้ค่อนข้างที่จะ กินใช้อยู่และเอาสิ่งต่างๆจากโลกมาใช้กันมากเกินไปวันนี้โลกทั้งโลกคนทั้งโลกสำนึกแล้วว่าถ้าเราเป็นแบบนี้ต่อไป โลก จะร้อนแล้วก็ละลายจนหมดสิ้นเพราะเราไม่คำนึงถึงสิ่งที่จะเกิดขึ้น วันนี้เมื่อหวนกลับมานะครับดูธุรกิจของ Amazon นะครับอาจจะเป็นธุรกิจที่อาจจะไม่ใหญ่มากนะครับถือว่าเป็นธุรกิจเล็กๆธุรกิจหนึ่งแต่ว่าเติบโตอย่างมหาศาลตัวนี้ ก็ กลับมามองแล้วก็รักโลก ที่ผมพูดไปได้คุณวัชรว่าจริงไหมฮะ
จริงค่ะ
เนาะ
ใช่ค่ะ
เมื่อเป็นความจริงแล้ววันนี้ Amazon ของเรามุ่งมั่นอย่างไรต่อเรื่องนี้ครับ
คาเฟ่ อเมซอนนะคะเล็งเห็นถึง
อืม
ปัญหาโลกร้อนที่เกิดขึ้นนะคะรวมถึงสิ่งแวดล้อมต่างๆนะคะเราก็เลยมีแนวคิดในเรื่องของการทำสิ่งที่ใกล้ตัวที่สุดของเรานะคะโดยการที่เอาขยะหรือสิ่งที่เหลือใช้แล้วนะคะในร้านของเราเนี่ยค่ะ
ครับ อืม อืม นะฮะ
แล้วก็ในกระบวนการของเราเนี่ยเอามาแปรรูปให้เกิดประโยชน์มากที่สุดนะคะ
อืม
เห็นได้เลยตัวนี้ก็คือเป็นตัวอย่างของโต๊ะนะคะที่ทำจากเยื่อกาแฟนะคะซึ่งอันนี้เป็นเศษที่เหลือ
โต๊ะ เยื่อกาแฟ
เป็นเศษที่เหลือแล้วนะคะจากโรงคั่วกาแฟคาเฟ่ อเมซอนของเรานะคะ
อืม
อีกอันนึงก็คือตัวกระถางนะคะอันนี้ทำจากขวดนมซึ่งเป็นหนึ่งในวัตถุดิบที่ใช้ในร้านเรานะคะใช้นมหมดแล้วขวดเหลือ
ครับ อืม อืม อืม
นะคะก็เอาไปแปรรูปต่อค่ะ
อ่า
กลายเป็นกระถางต้นไม้แบบนี้ออกมาสวยๆนะคะ
เนาะ ยังมีอีกอะไรนะฮะที่เป็นพลาสติกฟอยล์
ใช่ค่ะอีกอันนึงก็คือจะเป็นเรื่องของตัวถุงกาแฟซองกาแฟของเรานะคะที่ทำจากอลูมิเนียมฟอยล์นะคะอันนี้เราก็เลยนำมาทำเป็นกระเป๋า
อืม
สวยๆเก๋ๆนะคะช่องทางจำหน่ายของเราตอนนี้ก็คือจะมีสาขาที่นี่นะคะจุฬาซอย5ปตท.สามย่านแล้วก็ออนไลน์นะคะ
อ่า
สามารถดูซื้อหากันได้ค่ะ
ครับ การเผยแพร่สิ่งต่างๆที่เราทำเพื่อลดภาวะโลกร้อนแล้วก็ใช้ซ้ำใช้กลับมาเนี่ยนะฮะ เราได้เผยแพร่ให้พี่น้องประชาชนคนในประเทศไทยหรือคนทั้งโลกนี่รู้บ้างไหมครับว่าเราทำอะไรอยู่ณขณะนี้
ตอนนี้ของคาเฟ่ อเมซอนเรานะคะก็จะมี
อืม
ง่ายๆเลยค่ะก็คือถ้าเราเดินมาที่ร้านนะคะจะมีโครงการเก็บแก้วกลับนะคะที่เป็นส่วนหนึ่งในการที่เราจะเอา
อืม อืม อืม
แก้วพลาสติกของ Amazon นะคะที่ทานหมดแล้ว
อืม อืม
นะคะเอากลับไปแปรรูปใหม่โดยการผสมเนี่ยค่ะเอามาผสมกับตัวเยื่อกาแฟแบบนี้ค่ะหรือว่าผสมกับตัวขวดนะคะเพื่อจะขึ้นรูปเป็นสินค้าเหล่านี้เอากลับมาใช้ในการตกแต่งร้านของเรานะคะแล้วก็ใช้งานในร้านของเรา
อืม
ซึ่งตัวนี้ก็จะช่วยในการลดโลกร้อนของเราไปได้นะคะ
เนาะ
รวมถึงแก้วตัวแก้วพลาสติกเองอะค่ะเราก็เอามาทำตัวเป็นเสื้อสำหรับน้องๆบาริสต้านะคะแล้วก็ผ้ากันเปื้อนของน้องๆบาริสต้าในร้านค่ะ
อืม สรุปว่า ของใช้แล้วนะครับหรือว่าขยะเนี่ย เรานำกลับมารีไซเคิล
ใช่ค่ะ
นี่คือเราอยู่ในเทรนด์แห่งความเป็นไปของโลกปัจจุบันนี้
ใช่ค่ะ
ภูมิใจไหมครับที่ธุรกิจเรา เดินไปในแนวของโลกตรงนี้
จริงบอกว่าภูมิใจมากเลยค่ะในการที่ คาเฟ่ อเมซอนเล็งเห็นนะคะถึงปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นในโลกใบนี้นะคะในเรื่องของความยั่งยืนเราถึงมีโครงการแล้วก็มีนโยบายต่างๆที่จะตอบสนองนะคะเพื่อให้การดำเนินธุรกิจของเราเนี่ยไม่ไปเบียดเบียนกับโลกใบนี้ค่ะ
เมื่อทำอย่างนี้แล้วความยั่งยืน น่าจะเกิดขึ้น
ใช่ค่ะ เพราะว่า ทั้งหมดที่เราดำเนินการมามันอาจจะเห็นเป็นสิ่งเล็กๆนะคะแต่ว่าสิ่งเหล่านี้ค่ะที่เราทำเนี่ยมันช่วยในเรื่องของการลด
ครับ
ความเป็นพิษ
อืมอืม
ในสิ่งแวดล้อมของเราเกิดขึ้น ลดปริมาณคาร์บอนที่จะเกิดขึ้นนะคะของเสียที่เราจะต้องไปทิ้งแล้วก็คัดแยกทำลายไปนะคะเราก็กลับมาใช้ใหม่ให้เป็นเกิดประโยชน์มากที่สุด ค่ะ
อืม
อันนี้ก็ทำให้โลกของเราก็จะน่าอยู่ต่อไป
ที่ทำไปทั้งหมดนี้ดีจริงๆนะ
ดีจริงๆค่ะ
ปรบมือให้หน่อย <laughs> อันนี้ปรบคนเดียวนะครับแต่ว่าโลกทั้งโลกเนี่ยเขาปรบมือให้อยู่แล้วใครที่ทำให้โลกที่เราอยู่เนี่ยนะมันไม่ร้อนแล้วก็ยั่งยืนใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
<laughs>
โลกนี้เป็นของ
เรา
เรา
เราต้องร่วมกัน
ดูแล
ดูแล
ครับนี่ก็เป็นส่วนหนึ่งของการดูแลของคนทำธุรกิจบนโลกใบนี้แต่ว่าถ้าทุกคน ร่วมกันทำคนละนิดคนละหน่อยเท่านั้นนะครับ โลกก็จะกลับมายิ้มได้ เมื่อโลกยิ้มเนี่ย คนบนโลกก็หัวเราะได้ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
เอาหัวเราะเลยครับ
<laughs>
<laughs> ก็จะมีความสุขนะครับสีเขียวก็จะเต็มไปหมด นี่คือสิ่งที่เราสร้างสรรค์ เพื่อสังคม เพื่อตัวเองเพื่อประเทศชาติและเพื่อโลกของ
เรา
<laughs> สนุกนักหนาได้มาร้านอเมซอน นกแก้วบินว่อนอเมซอนของเราเดี๋ยวนี้เขารักโลก ทำให้โลกไม่โศกไม่สั่น สนุกทุกวันอเมซอนของฉันทุกที่เอ้ยนะแต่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 
ข่าวดีดี
กับพี่คำรณ
ขอบคุณพี่ป้านาอาขอบใจน้องยาการด่าหน้ามน ขอบคุณที่เป็นกันเองครับแฟนแฟนเพลงของผมคำรณ
คำรณมาแล้ว มาแล้วมาแล้วคำรณ